สวัสดีครับ FC Hi-Winch ทุกคนครับ วันนี้ ทางเรามีรถ TOYOTA SportRider ที่แต่ง เปลี่ยนแปลงตาไฟที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือรุ่น ตาไฟตาโบนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน ก็น่าจะไป แต่งมาหรือไปใส่มาครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็แลดูคลาสสิกดีครับ SportRider คันนี้นะครับมีน้ำหนักเนี่ยเหยียบ3 ตันนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ลูกค้าก็เลยต้องใช้ winch ที่มีพละกำลังที่เหนือกว่า standard นั่นก็คือ Hi-Winch PS 12,000 Heavy Duty ครับ
Wow.
เจ้า winch รุ่นนี้เป็นมอเตอร์บาว1นะครับ สังเกตได้จากขดลวดแล้วก็ชุดแปลงถ่านที่จะไม่เหมือนกับมอเตอร์ standard ทั่วๆไปนะครับ
Aha.
ซึ่งมอเตอร์ของจิกกะปินจะเป็นบาว2 plus นะครับ 8 แรงม้านะครับ อะไรคือชุดแปลงถ่านก็จะใช้ตัวเดียวกันได้นะครับ แน่นอนครับมอเตอร์ที่สูงกว่า standard ก็จะมีบาว1บาว2แล้วก็บาว2 plus ครับ และแน่นอนครับ PS 12,000 Heavy Duty ใช้มอเตอร์บาว1ซึ่งกินไฟน้อย แต่กลับให้พลังงานแรงบิดมหาศาลครับ
Oh my god.
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามรายการ ที่ติดต่อได้ด้านบนนะครับ
I'm here.
พอติดตั้งเข้าไปในกันชนเหล็กเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็ดู ดุดันครับ เรียกว่า
Wow.
รถรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ไปไหนไปกันครับ น้ำหนัก หนักมากๆ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ากันชนเหล็กก็ ตรวจสอบแล้วเอาอยู่นะครับ ไม่อ้าออกมานะครับ คือก่อนติดตั้งเราจะตรวจสอบก่อนว่ากันชนจะเอาอยู่หรือไม่นะครับ เพราะถ้าอ้าไปแล้วมันแก้ทีหลังเนี่ยค่อนข้างจะแก้ยากครับ
Yes.
ส่วนของป้ายทะเบียนนะครับ ก็ไม่ได้ใส่บานพับนะครับ ลูกค้าเลือกที่จะ ไปเกาะด้านข้างของกันชนนะครับ ส่วนของเกียร์บ็อกซ์เกียร์ตัวนี้นะครับ ดึงเชือกเบามากครับนะรับแรงบิดได้ถึง 15,000 ปอนด์นะครับ เกินนั้นอาจจะแตกได้นะครับ คือหมายถึงมอเตอร์ใหญ่มากก็จะอาจจะแตกได้ครับ
Aha.